I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
ครับ คุณคุณเอ็มไปไหนครับ
เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่
ง่วงนอนกว่าเดิมอีก
ที่ไม่ได้แต่งหน้า เขียนคิ้วสองสามจิ้ม ใครเข้าเช้าประตูนี้
สองคนก่อนดิ นี่นุกไม่ไปเกาะชิคเก้นดี
นี่ดูดู
ของนู้เกาะชิคเก้น
ดูข้างหลังดูดูแผนแผนการทัวร์ข้างหลัง นี่ในลิฟต์นะเขาก็จะมีแผนการทัวร์ให้นะ Pick up time แปดโมงครึ่งแต่ทำไมเรา pick up ตั้ง
ทำพนัก
ตั้งสิบโมงสิบเอ็ดครึ่ง
เพลงอันคอมอะไร
นี่ เอ้ยา อุ้ยน้องกินอะไร เกมตุยเลย เกมตุยเลย กินเกมตุยเลย มาดูนะว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นข้าว
สวย
ข้าวสวย แล้วก็ ชิคเก้นไก่ ผัดวุ้นเส้น
ไก่กรอบน่าจะ
ไก่กรอบเหรอ
ไม่รู้ไก่กรอบ
ไก่ทอด
น่าจะ
น่าจะ
ดูชิม
ไส้กรอก อุ้ยมีไข่ดาว
แฮมแฮมแฮม
แล้วก็แฮม แล้วก็มีอะไรอีกมาดู นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะ แล้วก็
โอ้
ขนมปัง ขนมไทย
ข้าวข้าวเหนียวหอมด้วย
อู้อะไรอ่ะนี่
ข้าวเหนียวหอมด้วย
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิม
อืม ไปไปดู เนย สลัด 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 สลัด
ผลไม้
อืม มีพวกซีเรียลต่างๆ นม
เอ้ยเอ้ยมีขนมจีนด้วย
มีขนมจีน
น้ำยาน่าจะปลา
แล้วก็ข้าวต้มตรงนู้น ข้าวต้ม
ขนมปังด้วย โอเคที่นี่ก็เป็น
ไข่
ไป
โอเค แล้วก็น้ำนะ เอาเครื่องทำกาแฟไม่ไม่ได้เปิดนะ น่าจะเป็นน้ำนี่น้ำอะไร ส้มสับปะรดแน่เลย ส้มสับปะรดน้ำเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. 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 Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and better, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, sounds alright, girl. I want nobody but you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 .
ไม่เอา
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปเกาะห้องแล้วนะคะทุกคน เช้านี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมกันนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือการเล่นน้ำในสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เมื่อวานเนี่ยเรามาเช็คอินกันค่ำแล้วเนาะ มืดค่ำแล้ว แล้วก็คิดว่า เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ลงสระแล้วแน่นอนนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อที่จะมาเล่นน้ำกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำกันเลย
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
ทริปนี้เนี่ยเราจองกระทันหันมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเราตัดสินใจกันแค่วันเดียวเท่านั้นก่อนการเดินทางนะทุกคน ซึ่งเรือที่เราจองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ก็จองวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปได้เลยนะ เอ่อ ถ้าใครอยากที่จะจองล่วงหน้านานๆเนี่ยก็ได้ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบปุบปับแล้วอยากลงเรือเนี่ยก็สามารถที่จะทักไปสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวแอมเนี่ยจะเอาเพจของ เอ่อ เรือนำเที่ยวนะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะทุกคน เผื่อใครสนใจอยากไปเที่ยวแบบพวกเรานะคะ เขามีโปรแกรมหลากหลายเลยนะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะคะ แอมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรในตรงนี้นะ แต่แอมใช้บริการมาสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คือไปดำน้ำสี่เกาะทะเลแหวกนะ ส่วนครั้งนี้ก็ไปเกาะห้องก็คือทริปนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งบริการดีมากๆนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยด้วยนะ เขาก็อ่าครั้งก่อนเราก็ปุบปับเหมือนกันนะทุกคน แต่เขาก็สามารถที่จะหาคนขับเรือให้เราได้นะคะ ก็ยังไงลองทักไปสอบถามกันดูแล้วกันเนาะ
คุณน้ำ
วันนี้เรามาคาเฟ่กันจ้า
<laughs> The Boat Cafe ไป
วาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนก่อนกลับเนี่ยพวกเราก็ไม่วายนะที่จะแวะคาเฟ่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวนั่ง ข้างหลัง
จริงๆเนี่ยกระบี่มีคาเฟ่เยอะมากๆเลยทุกคน
ไปหาที่นั่งกันนะคะ
ซึ่งพวกเราเนี่ยนะคะก็ทยอยไปกันเยอะมากแล้วนะ
ไม่เคยมาเหมือนกันไม่รู้ว่า
ถ้าใครอยากรู้นะคะก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะ
นั่งตรงไหนได้บ้าง
ไปเลือกวิดีโอในช่องได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
มีคาเฟ่ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
นั่งตรงไหน
นั่งข้างหลัง
คาเฟ่นะคะชื่อว่า
ริมริมทะเล
The Boat Cafe นะคะ
ฝั่งนู้นก็มีนะ
เนี่ย
เขาตั้งอยู่ที่หาดคลอง
ฝั่งนู้นก็ได้นะ
มี
ม่วงนั่นเองค่ะทุกคน
ที่สีชมพูอะ
ซึ่งหาดคลองม่วงเป็นหาดที่พวกเราชอบกันมากนะคะ
นี่ไปยัง
และเร็วๆนี้เราก็กำลังจะได้ไปอีกนะคะ
เรียนมาสี่คนหนึ่ง
อ่ะ รอติดตามชมนะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในคาเฟ่กันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง
นู่นอยากนั่งตรงที่สีชมพูอ่ะ
บอกเลยว่าวิวสวยมากที่นั่งเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป
นี่โต๊ะไม้
มันไกลไปไหมสีชมพูนะ
เยอะมากๆเหมือนกันนะคะ
อืม
ไป ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ไปหาที่นั่งก่อนนะคะ
ที่ว่าทางฟัง สวยสวยสวย
ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไร สวัสดีค่ะ สั่งวังพังแล้วปะเนาะ เพราะพวกนี้ไปห้องน้ำเดี๋ยวมันมา อ่ะ อ่ะ ดูเมนูจ้า เอา เอาเป็นกาแฟไหมป๊าป๊า เอาเป็นกาแฟสักแก้วหนึ่งเนาะ
ใช่
กินด้วยกันนะ กาแฟอะ
ได้
เอาเป็น คาปูชิโน่ไหมอยากกิน
ได้
เอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่งค่ะ แบบเย็นนะคะ
แล้วก็อะไร
แล้วก็เอา มีนมปั่นด้วยนะ มีนมสดปั่นด้วย มีวิปครีมไหมคะ
ที่เห็นว่าเจเปิดทุกหน้าไม่ได้หาอะไรนะทุกคน
เอาเป็น
นางเนี่ย ตั้งใจที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูราคาคร่าวๆนะคะของอาหารในคาเฟ่นี้
ทุกคนตอนนี้เราสั่งอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมาคาเฟ่เนาะก็สั่งเครื่องดื่มนะคะ นี่ ตาดา เอโช
มิเชล
เอโช นี่ก็คือวิวนะ
มิเชล
โอ้วิวดีมากๆเลยทะเล
ขึ้นมาอะไร
นี่เห็นไหมทุกคน เห็นทะเลหรือเปล่า สวยมาก ว้าว เดี๋ยวเรา ให้เจพาเดินดูรอบๆดีกว่า เจพาเดินดูรอบๆได้ไหม
เดี๋ยวค่อยโอโย
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรากินนั่งกินกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรารอสมาชิกอีกสองคนนะคะ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ โอเค
อะไรดีวะ
และเครื่องดื่มที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะทุกคนนี่เลย
ไป อ่ะคนนี้นะ
อันนี้คือสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ใส่วิปครีมด้วยน่ากินมากๆ
เอาบลูเบอรี่หนึ่งคนก่อน
แล้วจะบอกว่าอร่อยมากนะทุกคน มันสดชื่นมากๆนะคะสำหรับช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะทุกคน สดชื่นแล้วก็อร่อยแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ
แล้วแก้วครับ
บวกกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ โอ้โหฟินมากนะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย อืม อร่อยเลย
สั่งแล้วน่าจะมีนะ
เอาโอริโอนมสดแก้วหนึ่ง ใส่วิปครีมด้วย
เต็มข้างในนะคิดคิด
สั่งของกินเล่นเหรอ สั่งของ
ว่า
เห็นพวกเรานั่งกันริมทะเลในเวลาเที่ยงๆแบบนี้นะคะทุกคน แต่จะบอกว่ามันไม่ร้อนเลยนะ ดูเหมือนแดดจะเปรี้ยงๆ
น่าสั่งมะพร้าวมาสักลูกเนาะ
แล้วก็แบบน่าจะร้อนนะ แต่ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าเขามีต้นไม้ใหญ่นะ
หน้าตาที่เนี่ย
แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย ที่ที่เราเลือกนั่งนะคะ ก็เป็นซุ้มศาลาเนาะ มันจะมีหลังคานะคะ ทำให้แบบบรรยากาศร่มรื่น ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ
นี่
บวกกับริมทะเลเนี่ย เขาจะมีลมพัดอ่อนๆมาตลอดเวลาเลยนะคะ ยิ่งทำให้บรรยากาศเนี่ยมันไม่ร้อนเข้าไปใหญ่เลยนะคะ นั่งได้เป็นวันเลยนะ
อืม
ไม่ต้องแต่งนะ
โอ้
ใช้ถั่วอยู่ โอ้ยเด็กนี่ แค่นี้ไม่ต้องแต่งไหมเต้น
อืม เออแล้วทำไมไม่สั่งใส่วิปครีม
อืม ไม่เอา ไม่อยากใส่วิปครีม โอ้ ได้แต่ใจนี้
Birthday to you when you hate Birthday to you พอแล้ว ยังไงก็ไม่ชอบบลูเบอร์รี่
อร่อยไหม
อืม อร่อยแต่ไม่ชอบ
ไม่ครับ
ไม่ชอบบลูเบอร์รี่อ่ะ
โอ้ยชีสเค้ก
มันเหมือน เหมือนมันบูด
ครับผมไม่
อร่อยนะ แต่กลิ่นแบบ
เขาขอกินอันนี้ได้ไหม
เขาถ่ายสตอรี่หน่อยนะ
ถ้าเป็นสตรอเบอรี่จะอร่อยเลย เราไม่ชอบบลูเบอรี่ด้วยแหละ
ราคาอาหารทานเล่นของเขาเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน
หยิบมือเลย
แต่ยังอยู่ในราคาที่จับต้องได้เนาะ แล้วก็ถ้ามาเนี่ยก็สั่งน้ำคนละแก้ว
มาด้วย
สั่ง ของกินเล่นมาหนึ่งชุดชิลๆก็พอนะคะ
เอาไป สวยนะ
สวยไหม
สวยนะ เธอยังสวยนะ อืมเกิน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  นั่งเลยนั่งเลย
มันไม่ได้ทำมาไว้นั่งจ้า
ได้นั่งได้ ทำอะไรครับคุณออมแอม
ถ่ายรูปจ้า
ถ่ายไปไหนครับ
ถ่ายรูปไปลงโซเชียลซะหน่อยนึง
นั่งชิลกันสักพักก็ชวนกันมาถ่ายรูปนะคะ ริมทะเลเนี่ยมองด้วยตาเปล่าสวยมากทุกคน แต่พอเราถ่ายรูปเนี่ยเนื่องจากมันหันไปทางทิศตะวันตกเนาะ แล้วช่วงที่เราไปเนี่ยคือช่วงบ่ายนะคะ รูปออกมาก็เลยต้องเลือกหน่อยอะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มองไม่เห็นเลยมืด
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมทริปเกาะห้องของพวกเรานะคะ อี พี นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะคะของเกาะห้องนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นต้องรอดูนะคะ
ไป ไม่เลย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.